ทุกคนรู้ไหมครับ ว่าอะไรที่ทำให้การอยู่อาศัยในเมืองของเรา มันเปลี่ยนไปเป็นแบบปัจจุบันครับ ในปัจจุบันเราอยู่ตึกสูงกัน ไปทำงานก็ทำงานตึกสูง พักอาศัยก็อยู่ในคอนโดตึกสูง ซึ่งสิ่งที่เข้ามาแล้วก็ทำให้เราสามารถอยู่อาศัยในตึกสูงได้ ไม่ใช่เรื่องของเทคโนโลยีก่อสร้างครับ แต่สิ่งที่ซ่อนเป็นพระเอกอยู่เบื้องหลังที่ทำให้เราพัฒนาตึกสูง และอยู่อาศัยใช้งานตึกได้ มันคือหนึ่งในเทคโนโลยีที่สำคัญมากของโลกที่เกิดขึ้น เมื่อร้อยกว่าปีก่อน ซึ่งผมกำลังจะเล่าให้ทุกคนฟังครับ ทุกคนรู้ไหมครับ เทคโนโลยีการสร้างอาคารขนาดใหญ่ และการสร้างอาคารสูงมันมีมาเป็นพันๆปีแล้วครับ อย่างในกรีกในโรมันโบราณเราสร้างอาคารขนาดมหึมาอยู่บนยอดเขาได้ด้วยซ้ำลองดูโรมันที่มีคอลิเซียมสิครับ คอลิเซียมขนาดใหญ่ที่จุคนได้เป็นพันเป็นหมื่น ถือเป็นอาคารขนาดใหญ่ระดับเท่ากับตึกเป็นสิบชั้นได้เลย ไม่นับปราสาท ไม่นับหอคอย ไม่นับสิ่งปลูกสร้างอีกมากมาย ที่เป็นอาคารสูงระดับสิบชั้นที่คนโบราณเขาสร้างกันมาตั้งนานแล้วครับ แต่ทำไมเมื่อมองย้อนกลับไปสักสองร้อยปีที่แล้วนี่เอง คนเราแทบจะทั้งหมดยังอยู่บ้านชั้นเดียว บ้านสองชั้น บ้านสามชั้น เต็มที่ก็สี่ชั้น ทำไมถึงไม่ทำบ้านสูงๆระดับสิบชั้น ยี่สิบชั้น ขึ้นมาอยู่อาศัยกันบ้างครับ ถึงตรงนี้หลายคนเริ่มอ๋อแล้ว ที่เขาไม่ทำกันเพราะไม่อยากจะเดินขึ้นบันไดขึ้นไปสิบชั้น ใช่ไหมครับ นั่นแหละครับคำตอบ คำตอบก็คือในยุคนั้นยังไม่มีเทคโนโลยี lift ที่ปลอดภัยครับ ทำไมผมถึงพูดว่าเทคโนโลยี lift ที่ปลอดภัย เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ lift อ่ะคนรู้จักใช้มาเป็นพันปีแล้วครับ สมัยเริ่มต้นเมื่อ สองพันสองร้อยห้าสิบ ปีที่แล้ว ในยุคของอาร์คิมิดิส มนุษย์รู้จักการเอาแท่งไม้มาพันเชือกครับ แล้วก็หมุนแท่งไม้แบบนี้ มันก็สามารถที่จะดึงเชือกขึ้น ปล่อยเชือกลง ใช้ในการยกของขึ้นลง หรือใช้ในการตักน้ำในบ่อครับต่อมาไอ้แท่งไม้นั้นก็วิวัฒนาการเป็นลูกรอกครับ ซึ่งลูกรอกก็ใช้ในการชักของขึ้นลงแนวดิ่ง เป็นการหาเครื่องทุ่นแรงมายกของขึ้นลงแทนที่จะแบกเดินขึ้นเดินลงให้มันเหนื่อยครับ ซึ่งต่อมานอกจากตัวลูกรอกก็มีการพัฒนาให้มีการใช้พวกตุ้มถ่วงน้ำหนัก ใช้สัตว์ในการหมุนแกน หมุนเครื่องจักรเพื่อยกของขึ้นลงแนวดิ่งได้มากขึ้นครับ แต่ระบบที่ใช้ยกของขนาดใหญ่น้ำหนักเยอะ ซึ่งใช้เทคโนโลยีสูงขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง เรามีหลักฐานเห็นในยุคของโรมันครับ ซึ่งเราไปเจอที่คอลิเซียมครับ ที่คอลิเซียมอ่ะมันจะเป็นอัฒจันทร์ล้อมรอบลานอเนกประสงค์ที่ใช้ในการจัดกิจกรรมหลากหลาย แต่ส่วนใหญ่ใช้ในกิจกรรมสันทนาการที่เขาเอาไว้ดูพวก gladiator มาสู้กัน หรือ gladiator สู้กับสัตว์ หรือจัดพิธีกรรมพิธีการอะไรต่างๆครับ ในคอลิเซียมมันถูกติดตั้งระบบที่เรียกว่า lift ครับแต่เป็น lift ขนาดใหญ่ที่ใช้ยกของอยู่ประมาณเป็นสิบจุดกระจายอยู่ทั่วคอลิเซียมครับ ซึ่งเขาสันนิษฐานว่า lift พวกนี้จะใช้แรงงานคนเป็น สิบ คนในการยกของน้ำหนักอยู่ประมาณ สามร้อย กิโล ขึ้นจากห้องเก็บของหรือห้องพักมาสู่ลานประลองใจกลางคอลิเซียม ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นพวกเสือ สิงโต สัตว์ร้าย หมีควาย เอามาไว้สู้กับ gladiator ซึ่งยืนรออยู่ในสนามครับ lift โบราณตั้งแต่พันปีที่แล้วมาจนถึงหลายร้อยปีก่อน วัตถุประสงค์ใช้ขนย้ายสิ่งของหรือขนสัตว์หรือขนของอื่นๆครับ ไม่ได้เอาไว้ขนคนครับ เพราะว่าสมัยก่อน lift มันถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ได้ปลอดภัยครับ ถ้าเชือกขาดหรือระบบล้มเหลว ก็คือตกลงมาตายกันยกตี้อะครับ โลกเราไม่ได้มีหลักฐานปรากฏแน่ชัดว่า lift ที่ใช้สำหรับโดยสารหรือส่งคนที่เป็น lift โบราณเนี่ยมันเกิดขึ้นในยุคไหนครับ แต่มันมีของแปลกที่เป็นหลักฐานให้คนยุคสมัยนี้หยิบจับมาพูดถึงได้ เมื่อสมัยราวๆเกือบ สามร้อย ปีก่อน ช่วงเดียวกับสมัยอยุธยาของบ้านเราครับ สิ่งนั้นเขาเรียกว่า the flying chair ครับ เป็นเก้าอี้ที่มีระบบยกขึ้นยกลงได้โดยใช้แรงงานคนที่มีระบบชักลอกและมีระบบการยกขึ้นยกลงครับ ตัว The Flying Chair เขาเจอที่พระราชวังแวร์ซายครับ ในยุคของพระเจ้าหลุยที่ สิบห้า ก็คือของแกนั่นแหละ วัตถุประสงค์ก็คือเวลาแกมาที่พระราชวังนี้ แกสามารถนั่งที่เก้าอี้นี้ แล้วมีคนที่เป็นเจ้าหน้าที่ค่อยๆ operate ยกตัวเก้าอี้นี้ขึ้นแบบเนียนๆ ไปที่ชั้นสองครับ แล้วแกขึ้นไปทำอะไรบนนั้น เพราะชั้นสองเป็นห้องเมียน้อยแกครับ เพราะไม่ใช่ครับ ต้องเรียกว่าเป็นห้องของพระสนมที่แกโปรดครับ ดังนั้นเวลาแกไปหา แกอยากจะไปหาแบบ private ไม่ต้องเดินขึ้นบันไดเออกระเลิก และอาจจะอยาก save พลัง save แรง ไม่ต้องเดินขึ้นบันไดให้เสียแรงและเมื่อยขาหนีบครับ นั่นแหละ เก็บแรงไว้ไปทำเรื่องสำคัญดีกว่า พระสนมรออยู่ที่ชั้นสอง อันนี้สำคัญกว่าครับ อันนั้นถือว่าเป็น lift โดยสารส่วนตัวเป็น private lift ตัวแรกที่มนุษย์รู้จักและมีหลักฐานให้พูดถึงได้ครับ แต่จริงๆก่อนหน้านั้นอาจจะมีอีกเยอะแยะมากมายนะครับ เพียงแต่เราไม่มีหลักฐานหรือไม่มีตัวของ lift เก็บไว้ให้เราดูครับ ส่วนตัว lift ระบบ mechanic ที่ไม่ได้ใช้แรงงานคนในการยกขึ้นยกลง เกิดขึ้นครั้งแรกในปี หนึ่งเจ็ดเก้าสาม ที่รัสเซียครับ ที่นครเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก มีวิศวกรรัสเซียชื่ออีวานคูลิบินครับ แกคิดค้น lift ระบบสกรูครับ ซึ่ง lift ระบบสกรูให้นึกถึงสกรูครับ แล้วก็ตัวแพลตฟอร์มเนี่ยมันจะวางอยู่บนแท่นของสกรูครับ เวลาเราหมุนสกรูมันจะมีการเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ใช่ไหมครับ ง่ายๆ แค่นั้นเองครับ ตัวระบบสกรู lift ที่แกคิดเนี่ยมันช้าครับ กว่ามันจะหมุนใช่ไหม แล้วกว่ามันจะค่อยๆดันขึ้นดันลง โอเค นอกจากจะช้าเรายังหนักอีก แล้วก็แพงด้วยนะครับ ดังนั้นตัว lift ระบบสกรูที่แกคิดเนี่ยมันเลยติดตั้งอยู่ที่พระราชวังฤดูหนาวของ king ของรัสเซียเขาครับ ซึ่งช้าไม่เป็นไร แต่แกขี้เกียจเดินขึ้นบันได ขึ้นอันนี้มันสะดวกกว่าครับ ความช้า ความหนัก ความแพงของ lift ระบบสกรูที่อีวานแกคิดค้นขึ้น มันก็เลยไม่ได้รับความนิยมไปทั่วครับ จนกระทั่งปี หนึ่ง แปดสองสาม ที่อังกฤษครับ มีสถาปนิกชาวอังกฤษชื่อเบอร์ตันและโฮเมอร์ครับ เขาคิดค้น lift โดยสารขึ้นมาครับ ซึ่ง lift โดยสารนั้นเขาเรียกว่าห้องโดยสารครับ เพราะมันเป็นห้องไม่ได้เป็นแพลตฟอร์ม ตอนนั้นเขาไม่ได้เรียกว่า lift เขาเรียกว่า ascending room หรือห้องที่นำคุณขึ้นไปที่สูงครับ สิ่งนี้เกิดขึ้นที่ลอนดอนครับ วัตถุประสงค์คือนำนักท่องเที่ยวจากชั้นล่างขึ้นไปชั้นบน เพื่อไปดูวิวที่สูงระดับประมาณ สี่สิบ เมตรครับ ถือว่าเป็นเครื่องมือเชิงกลไกชิ้นแรกๆสำหรับการท่องเที่ยวในยุคนั้นครับ ตัว lift ที่เบอร์ตันและโฮเมอร์คิดค้นขึ้นในตอนนั้น operate หรือทำงานโดยระบบเครื่องจักรไอน้ำซึ่งตอนนั้นมันเกิดเครื่องจักรไอน้ำขึ้นแล้วครับ และเราถือว่า lift ชุดนั้นแหละเป็นบรรพบุรุษของ lift ยุคใหม่ในปัจจุบันครับ ปี หนึ่งแปดสี่หก เซอร์วิลเลียมอาร์มสตรองคิดค้นระบบเครนไฮดรอลิกขึ้นครับ ตัวระบบเครนไฮดรอลิกก็คือระบบไฮดรอลิกแบบที่เราคุ้นเคยในปัจจุบันนั่นแหละครับ ก็คือการใช้ของเหลวสูบฉีดให้เกิดแรงอัดดันกระบอกสูบ หรือดันตัวแพลตฟอร์มขึ้นลงแบบนี้ครับ ซึ่งตัว lift ไฮดรอลิกในยุคนั้นเนี่ยมันจะยกของได้หนักกว่าระบบไอน้ำแบบเดิมครับ และก็กลายเป็นระบบหรือแพลตฟอร์ม ที่เอาไปใช้ยกของในวงการอุตสาหกรรมของอังกฤษ และยกของที่ท่าเรือในการขึ้นของลงของโหลดของในยุคสมัยนั้นครับ แต่ตัวไฮดรอลิก lift เนี่ยมันมีข้อจำกัดครับ ถึงมันจะยกของได้หนักก็ตาม คือมันใช้ระยะชักค่อนข้างเยอะ และเวลาเอาไปใช้ในอาคารมันต้องขุดหลุมเพื่อรองรับแกนไฮดรอลิกครับ มันก็เลยไม่ค่อยสะดวกและไม่ค่อยน่าใช้เท่าไหร่สำหรับในอาคารบ้านเรือนผู้คนครับ ข้อสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวระบบไฮดรอลิก lift มันยังไม่ค่อยปลอดภัยครับ เพราะในยุคนั้นยังไม่มีระบบ safety ครับ คือถ้าไฮดรอลิกมัน fail มันก็ร่วงลงมาแปะพื้นเฉยๆ เขาก็เลยมักจะใช้แค่ขนของกันครับ เพราะของเสียหายไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดมีคนตายนี่คือเรื่องใหญ่ครับ จนกระทั่งปี หนึ่งเก้าห้าสาม ก็เกิด lift นิรภัยตัวแรกของโลกขึ้น ซึ่ง lift ตัวแรกนั้นถูกคิดค้นขึ้นโดยเอลิชาโอติสครับ ใช่ครับ เขาเป็นคนก่อตั้งบริษัทโอติส ซึ่งผลิต lift นิรภัยตัวแรกของโลกเมื่อร้อยกว่าปีก่อน และบริษัทยังคงอยู่มาถึงปัจจุบันครับ ตัวระบบ lift นิรภัยของโอติสมันจะแตกต่างไปจาก lift สมัยนั้นอยู่อย่างหนึ่งครับ ก็คือมันมีตัวเบรกที่เป็นตัวจับยึด lift ไว้เวลาสลิงขาดครับ เวลาสลิงขาด lift มันจะไม่ตกลงมาทันที แต่มันจะมีตัวระบบ safety brake ยึดไว้ทำให้ตัว lift ไม่หล่นลงมาที่พื้นครับ หลังจากที่โอติสตระเวนโชว์และแสดงถึงความปลอดภัยของ lift จนสาธารณชนเขายอมรับ ปี หนึ่งแปดห้าเจ็ด ถึงมี lift นิรภัยตัวแรกถูกติดตั้งในเชิงพาณิชย์ที่ตึกแรกของโลกครับ ตัว lift ของโอติสตัวนี้ถูกติดตั้งในห้างสรรพสินค้าครับ ชื่อ อี วี Howard and Co ครับ ซึ่งมันเป็นอาคารสูง ห้า ชั้นที่นิวยอร์กครับ ตัว lift ชุดแรกตัวนั้น ขับเคลื่อนด้วยระบบไอน้ำนะครับ มีคนคอยบังคับลิฟต์อยู่ในลิฟต์ แล้วก็ใช้แกนโยกบังคับลิฟต์ไปมา ยังไม่ใช่ลิฟต์ระบบอัตโนมัติแบบในปัจจุบันครับ แต่แค่นั้นก็ถือเป็นนวัตกรรมใหม่ และกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการปฏิวัติการออกแบบอาคารและการพักอาศัยในปัจจุบันครับ โอติสถือว่าประสบความสำเร็จเอามากๆในตอนนั้นครับ ได้รับออเดอร์ไม่หวาดไม่ไหว และได้ตระเวนติดลิฟต์ของเขาในอาคารสูง อาคารหรูหรา อาคารใหม่ๆ ที่เกิดขึ้นมากมายที่อเมริกาครับ ในปี หนึ่งแปดแปดศูนย์ ลิฟต์ไฟฟ้าก็กำเนิดขึ้นครับ โดยลิฟต์ไฟฟ้านี้ถือกำเนิดขึ้นโดยนักประดิษฐ์ชาวเยอรมันครับ เขาชื่อ วอร์เนอร์ ฟอน ซีเมนครับ ใช่แล้วครับ นามสกุลซีเมนก็คือผู้ก่อตั้งบริษัทเครื่องไฟฟ้าและเครื่องจักรอุตสาหกรรมซีเมนของเยอรมันนั่นแหละครับ บริษัทเขาเกิดขึ้นตั้งแต่ยุคปี หนึ่งแปดแปดศูนย์ จนปัจจุบันก็ยัง operate อยู่ครับ ลิฟต์ไฟฟ้าถือว่าเป็นบรรพบุรุษของลิฟต์ที่เราใช้ในปัจจุบัน แต่ในยุคสมัยนั้นมันยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ครับ เพราะการใช้งานมันยังไม่ไหลลื่นครับ ส่วนระบบมอเตอร์ไฟฟ้าเองก็ยังไม่ได้ดีเท่ากับมอเตอร์ไฟฟ้าในยุคหลังๆครับในตอนนั้นก็เลยมีการแข่งขันกันระหว่างโอติสของอเมริกากับซีเมนของเยอรมัน ซึ่งของอเมริกาเป็นระบบไอน้ำ ส่วนซีเมนของเยอรมันเป็นระบบไฟฟ้า โอติสรู้ว่าในระยะยาวไม่น่าจะแข่งขันได้ครับ เพราะว่ายังไงยังไงระบบมอเตอร์ไฟฟ้าที่พัฒนาไปเรื่อยๆ มันต้องดีกว่าระบบไอน้ำอยู่แล้ว ตัวโอติสเองก็เลยไปซื้อบริษัทอีกบริษัทหนึ่งที่เขาพัฒนาระบบลิฟต์ไฟฟ้าที่เป็นระบบมอเตอร์ไฟฟ้ามาสู่เครือข่ายของตัวเองครับ ทำให้โอติสสามารถพลิกเกมจากการทำลิฟต์ระบบไอน้ำมาเป็นทำลิฟต์ในระบบไฟฟ้าได้ครับ ซึ่งหลังจากนั้นตัวเทคโนโลยีลิฟต์ก็มีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงปรับปรุงต่างๆมากมายครับ กว่าจะได้เป็นเวอร์ชั่นมาตรฐานคล้ายกับตัวลิฟต์ที่เราใช้งานในปัจจุบันก็ปาเข้าไปปี หนึ่งเก้าศูนย์สาม ครับ ก็มาจากโอติสอีกแล้วครับ ในปี หนึ่งเก้าศูนย์สาม โอติสได้พัฒนาลิฟต์ไปอีกขั้นหนึ่งครับ ก็คือการทำลิฟต์ที่เป็นระบบมอเตอร์ไฟฟ้าและเป็น gearless lift ครับ ตัว gearless lift เนี่ยมันทำให้ลิฟต์เนี่ยสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงไประหว่างชั้นได้อย่าง smooth อย่างราบรื่นครับ มันทำให้ลิฟต์เร็วขึ้นแล้วก็ปลอดภัยขึ้นด้วยครับ ซึ่งไอตัว gearless lift นี่แหละเป็นหัวใจอันนึงที่ทำให้มนุษย์สามารถพัฒนาตึกละฟ้าให้อยู่ได้จริงๆ เพราะลิฟต์มันใช้งานกับตึกละฟ้าได้อย่างปลอดภัยและรวดเร็วได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ หลังจากการถือกำเนิดของ Gearless Lift ของ Otis โลกก็เลยเริ่มเกิดตึกที่สูง สี่สิบห้าสิบ ชั้นขึ้นมาครับ ย้ำอีกทีนะครับว่ามนุษย์ไม่ได้เพิ่งมีเทคโนโลยีในการสร้างตึกสูง สี่สิบห้าสิบ ชั้น เราสร้างตึกสูงกว่านี้ก็ทำได้ครับ เพียงแต่เราจะทำไปทำไม ถ้าทำตึกสูงมากๆ แล้วมันไม่สะดวกในการใช้งาน มันก็ไม่มีคนซื้อ ไม่มีคนอยู่อาศัยในตึกใช่ไหมครับ ลิฟต์ในยุคนั้นถือว่าเป็นลิฟต์ยุคแรกครับ ยังต้องมีพนักงานประจำลิฟต์อยู่ คอยสับคันโยก คอยบังคับลิฟต์พาคนขึ้น คนลง ตอนนั้นเราเรียกว่าเด็กลิฟต์ครับ จนปี หนึ่ หนึ่งเก้าสองสี่ โอติสอีกแล้วครับ ตัวโอติสคิดค้นระบบขึ้นมาระบบหนึ่งเรียกว่า Signal Control ครับ Signal Control เนี่ยถือเป็นตัวควบคุม lift แบบกึ่งอัตโนมัติที่ทำให้เราไม่ต้องมีคนคอยบังคับ lift อยู่บน lift อีกต่อไปครับ ผู้โดยสารเพียงแค่กดปุ่มว่าจะไปชั้นไหนด้วยตัวเอง lift มันก็เคลื่อนที่ไปตามปุ่มที่เรากดแล้วครับ นี่แหละครับคือมาตรฐานของ lift ยุคใหม่แบบที่เรารู้จักกันมันเกิดขึ้นหลังจากนี้ครับ ส่วนการพัฒนา lift มันไม่ได้จบแค่นี้ครับ ตัว lift มีการ evolve มีการพัฒนาต่อเนื่องมาตลอดครับ ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสองสี่ ที่มีระบบ Signal Control มาจนถึงปัจจุบันมันคือร้อยปีนะครับ ตัว lift มีการปรับปรุงพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปมากมายครับ แต่เรามักจะไม่ค่อยเห็นส่วนที่มันเปลี่ยนแปลง เพราะมันซ่อนอยู่ในระบบครับ สิ่งที่เข้ามาในยุคหลังๆ ก็คือการ control และการควบคุม lift แบบอัตโนมัติได้ดีขึ้นด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ครับ รวมถึงการเปลี่ยนสถาปัตยกรรมของ lift จากเดิมที่เราใช้ระบบสลิง ก็มีการพัฒนา lift ไปในรูปแบบของสกรู lift ที่ใช้ในอาคารบ้านเรือนมากขึ้น เพราะตัวระบบสกรู lift เนี่ยมันใช้พื้นที่น้อย และไม่ต้องขุดหลุม lift ไม่ต้องติดมอเตอร์ขนาดใหญ่ด้านบนเพื่อดึงสลิง และไม่มีเสียงดัง ตัวระบบสกรู lift มันยังเป็นระบบที่แทบจะเรียกว่าปลอดภัยที่สุดระบบหนึ่งด้วย ก็เลยถูกพัฒนาเอาไปใช้เสียงก็เบา แต่ข้อเสียของระบบสกรู lift คือ มันช้าครับ มันก็เลยไม่ถูกเอาไปพัฒนาใช้ในอาคารใหญ่หรืออาคารสูงมาก แต่มันถูกเอาไปพัฒนาใช้ในอาคารบ้านเรือนที่เป็น residential ที่เป็นบ้านระดับ สอง ชั้น สาม ชั้น สี่ ชั้น เป็น lift บ้านที่ติดตามบ้านนั่นแหละครับ ซึ่งในยุโรปจะนิยมมากๆครับระบบนี้ ส่วนอีกระบบหนึ่งที่พัฒนาขึ้นมาล่าสุดเมื่อไม่กี่ปีนี้เองครับ ก็คือระบบการ control ด้วยระบบแม่เหล็กไฟฟ้าครับซึ่งระบบนี้เอาจริงผมยังไม่เคยลองยังไม่เคยใช้นะครับ แต่เขาว่ามันเร็วมันแม่นยำกว่า มันปลอดภัยกว่า lift แบบเดิมๆ ซึ่งเดี๋ยวเราคงต้องมาดูกันครับว่ามันจะดีตามแบบที่มันควรจะเป็นไหม ถ้ามันดีถ้ามันได้ประสิทธิภาพเยอะ ถ้ามันปลอดภัย เดี๋ยวเราก็คงจะเห็น lift แบบนี้มากมายขึ้นเองครับในอนาคตครับ อีกสิ่งหนึ่งที่มีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงมาตลอด แต่เราไม่รู้เราไม่เห็นก็คือเรื่องของระบบ safety ของ lift ครับ ตัว lift ไม่ใช่ใครๆก็ผลิตออกมาขายได้นะครับ จริงๆในระดับโลกเขามีมาตรฐานควบคุมเรื่องของความปลอดภัยครับ ว่าคุณต้องผ่านมาตรฐานอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราซื้อ lift ของแบรนด์ที่เชื่อถือได้ และบำรุงรักษาตามที่ระบบเขาแนะนำถ้าบำรุงรักษาถูกต้องและดีพอบางทีมันสามารถใช้งานได้ยาวนาน พอๆกับอายุขัยของอาคารด้วยซ้ำไปครับ และนี่ก็เป็นหนึ่งในเทคโนโลยีเปลี่ยนโลกที่หลายคนนึกไม่ถึงครับ ว่ามันคือหนึ่งในสิ่งสำคัญที่สุดที่ทำให้เราสามารถอยู่อาศัยและใช้งานอาคารระดับสูงมากๆ สี่สิบห้าสิบ ชั้นได้ มันคือพระเอกที่อยู่เบื้องหลังของการพัฒนาเมืองคอนโดมิเนียม อาคารสำนักงานต่างๆ ที่เรารู้จักคุ้นเคยในปัจจุบันนี้ครับสำหรับใครที่อยากจะแสดงความคิดเห็นหรือเพิ่มเติมข้อมูลต่างๆ สามารถเข้ามาคอมเมนต์ได้ในคลิปนี้นะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์ครับ